ก็มีเพื่อนๆสอบถามในราคาเรื่องการจ้างผู้รับเหมาหลายคนนะ ตรงนู้นจ้างเท่าไหร่ ตรงนี้จ้างเท่าไหร่ ตรงนั้นจ้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังเลยนะนะครับ ว่าตรงไหนจ้าง เอาเฉพาะตัวผมนะที่ผมจ้างนะครับ ผมจ้างเท่าไหร่อะไรตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะ ตั้งแต่เสาเข็มเลยนะนะครับ เสาเข็มเนี่ย มันพูดยากด้วยเพราะว่าแต่ละที่มันตอกไม่เหมือนกันของผมตอกลึก ยี่สิบ เมตรนะครับ ยี่สิบ เมตร แล้วก็ ค่าตอกอีกอะไรผมก็เหมาไปนะครับ ตกต้นละประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะ นะครับ เฟสสองเนี่ยผมได้ถูกเพราะว่าดีลไว้เยอะ เพราะว่ามีเจ้าของที่เขาตอกด้วย แล้วผมตอกด้วยได้หลุมละ สามพันเก้าร้อย เองนะครับ แต่ตอนแต่ตอนนี้ผมว่าทำไม่ได้แล้ว ได้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน แล้วแหละนะครับ ตอนหลุมนะ เพราะผมเข็มมันยาวด้วยไง แต่บางพื้นที่จะอาจจะใช้เข็ม สิบ เมตร สิบห้า เมตร อะไรเงี้ยก็ถูกกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ในการตอกเสาเข็มก็เหมาไปเลยนะครับ ทั้งเสาเข็มทั้งค่าตอกคิดเป็นหลุมไปเลยนะครับ ต่อมาโครงสร้างนะครับ โครงสร้างผมเหมานะครับ ให้ช่างเหมาเฉพาะโครงสร้างนะครับ อยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมแบบนะครับ โครงสร้างตั้งแต่อะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ตีผังอะแหละ ตั้งแต่ตีผังตอกเสาเข็มมาแหละนะครับ แล้วก็ขุดหลุมทำ footing ทำคาน ทำพื้นทำเสาแค่นี้นะ ถึงแค่เสานะ คือโครงสร้างนะครับ คิดเป็นตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมแบบนะครับ ที่ผมเช่านะ เฮ้ยไม่ใช่ ที่ผมจ้างนะ อ่ะ โครงสร้างเสร็จแล้วอะไรต่อหลังคานะครับ หลังคาบ้านนะนะครับ หลังคาบ้าน หลังคาบ้าน โครงเหล็กนะ เฉพาะโครงเหล็ก คิดตารางเมตรละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ โครงเหล็กนะ โครงเหล็กเสร็จปุ๊บ ค่ามุงนะครับ ค่ามุง ค่ามุงคิดตารางเมตรละ เก้าสิบ บาทนะครับ ของผมดีลไว้ ดีลไว้ ตอนแรกรู้สึกว่าเขาคิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีหลายหลังนะ ถ้าทำโอเคทำอะไรเงี้ยก็ได้ทำเรื่อยๆนะครับ เขาคิดผม เก้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมฟอยล์นะ ถ้ามีฟอยล์เพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ เป็นมุงหลังคา หลังคาโมเนียนะนะครับ หลังคาคอนกรีตอะนะครับ ตารางเมตรละ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็หลังคาจะมีพวกเชิงชายเชิงอะไรด้วย เชิงชายคิดเมตรละร้อยนะครับ คิดเมตรละร้อย แล้วก็อะไรกันหลังคาเสร็จ หลังคาเสร็จก็เป็นก่อฉาบนะครับ อ่า ก่อฉาบตัวบ้านนะครับ ก่อฉาบตัวบ้านเนี่ย ของผมให้เหมาทั้งหลังนะนะครับ ให้เหมาทั้งหลังอยู่ที่หลังละ แปดหมื่น บาทนะครับ ก็บ้านประมาณ เจ็ดสิบ ตาราง เจ็ดสิบสาม ตารางเมตรเนี่ย แปดหมื่น บาท แล้วก็มีหลังริม หลังริมข้างหลังผมเนี่ยที่ที่ฉาบเสร็จแล้วนะครับ หลังริมหลังใหญ่หน่อย แปดสิบสาม ตารางเมตรให้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าคิดแยกเนี่ย คิดแยกเนี่ย ก็ค่าก่อ ของผมอิฐแดงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก่อเสร็จแล้วก็ทับหลังก็คิดประมาณเมตรละเจ็ดสิบมั้ง แล้วก็ ถ้าจับเสียมก็ ยี่สิบห้า บาท ฉาบก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคิดแยกนะ ถ้าคิดแยกมันจะแพงกว่าเหมานะครับ ก่อฉาบที่ผมคิดนะ เฟสแรกโดนไปตั้งเป็นแสนนะครับ ค่าก่อฉาบนะคิดแยกกันนะ แล้วก็เหมาให้เหมาไปแปดหมื่นนะครับ ก่อฉาบเสร็จทำอะไรต่อนะครับ ก่อฉาบเสร็จก็สามารถติดบัวได้นะครับเนี่ยบัวบัว บัวของผมสามนิ้วแบบเนี้ย ทั้งของทั้งแรงนะครับติดอยู่ที่เมตรละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ บัวได้แล้วเราก็ฝ้านะครับฉาบเสร็จก็ฝ้า ฝ้าทั้งของทั้งแรงนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับภายในนะถ้ากันชื้นสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เชิงแล้วก็เชิงชายเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ย เชิงชายใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับใช้สมาร์ทบอร์ด แล้วก็มีอะไรกับงานไฟแล้วกันอ่ะงานไฟงานไฟให้เหมาทั้งหลังนะครับ หลังนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาททั้งของทั้งแรงนะรวมทุกอย่างนะครับ ทั้งของทั้งแรงอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ มันจะมีที่เราซื้อเองก็มีพวกไฟกิ่งหน้าบ้านนะตรงนี้แล้วก็ไฟลงรถเนี่ยเราซื้อเองนะครับ ซื้อเฉพาะโคมมันนะพวกสายพวกอะไรเขาเหมาหมดเลยนะครับ คือตัดไปให้เลยนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับหลังหนึ่ง ไฟ แล้วก็อ่ะอลูมิเนียมอลูมิเนียมยังไม่ติดนะครับอลูมิเนียมหลังนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับกระจกก็เยอะเหมือนกันนะนะครับ กระจกทุกห้องอ่ะนะครับ นี่ สี่หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็อะไรกันสีอ่ะสีทาสี นี่ทาสีทาสีทาสีหลังนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีรั้วนะครับรั้วก็ให้ตารางเมตรละห้าสิบบาทนะครับ สีเนี่ยคือรวมหมดเลยนะ ฝ้าเฟอร์ วงกบประตูอ่ะแล้วก็ข้างบนด้วยเชิงชายแล้วก็มีฝ้าเชิงชายอ่ะต้องให้รวมหมดเลยนะครับ หมดยังอ่ะปูกระเบื้องแล้วกันอ่ะปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องพื้นให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแกรนิโต้ แล้วก็ห้องน้ำห้องละประมาณหกเจ็ดแปดพันอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ คิดเป็นห้องเหมาเป็นห้องไปเลย แล้วก็ซิงค์ครัวก็ได้ซิงค์ในครัวก็ เมตรละ สามพันห้าร้อย แล้วกันนะเมตรละ สามพันห้าร้อย ก็ตั้งแต่ทำเคาน์เตอร์เลยนะนะครับของผมก็น่าจะมาสองเมตรก็อยู่ที่ เจ็ดพัน อย่างเงี้ย ค่าแรงอย่างเดียวนะนะครับ แล้วก็ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็รั้วรั้วอ่ะรั้วรั้ว รั้วค่าแรงนะเมตรละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตั้งแต่กดเข็มเลยนะ ค่าแรงอย่างเดียวนะตั้งแต่กดเข็มเทคานตั้งเสาก่อฉาบ ทับหลังเมตรละ หนึ่งพัน บาทไม่รวมทาสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อะไรกันอ่ะหลังคาลงรถแล้วกันเอาเลย หลังคาลงรถ ค่าแรงนะครับหมื่นหนึ่งนะครับค่าแรงหมื่นหนึ่งหลังคาลงรถนะ นะครับ แล้วก็หมดแล้วมั้ง <laughs> แล้วก็จะมีพวกติดประตูแล้วกันติดประตูในบ้านบานละห้าร้อยนะครับ ติดประตูนะประตูห้องน้ำประตูห้องนอนอะไรเงี้ยบานละห้าร้อยแล้วก็บัว บัวพื้นเนี่ยบัวพื้นรอบบ้านเนี่ย ค่าแรงน่าจะเมตรละประมาณห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะ เนี่ยบัวเนี่ย ห้าพันบาทแล้วก็มีอะไรกันหมดละประมาณเนี้ย เราก็จะมีพวกปูยงปูย่านะครับ ปูย่าก็ เดี๋ยวให้ ให้ผู้รับเหมาปูให้ก็อาจจะค่าแรงอาจจะสองสามพันก็ว่าไป ว่าต้องสั่งดินมาขนดินถมๆแล้วก็หญ้าปูปูอ่ะสองสามพัน ครับ เนี่ยก็ไม่มีแล้วเทพื้น เทพื้นก็หมื่นสามนะครับเทพื้นเนี่ยนะเนี่ยเทพื้นผมเทรอบบ้านนะค่าแรงนะ เนี่ยเทพื้นเนี่ยก็ตั้งแต่ปรับดินนะปรับดินกั้นแบบมาซื้อซื้อลูกรังมาปรับปรับปรับกั้นแบบ อ่ะแล้วก็เทเทปัดขัดมันนะหมื่นสามประมาณหกสิบกว่าตารางเมตรมั้งครับ หมื่นสาม แล้วก็อะไรกันก็รั้วรั้วหน้าบ้านเนี่ยรั้วเลื่อนระแนง ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับประมาณสองหมื่นไม่เกินสองหมื่นห้านะครับเนี่ยรั้วระแนงนะ ครับทั้งของทั้งแรงนะเพราะว่ารั้วระแนงให้ให้เหมาทั้งของทั้งแรงไปเลยนะครับ โอเคบ้านหลังหนึ่งก็ น่าจะครบแล้วมั้ง นะครับประมาณเนี้ยน่าจะครบแล้วนะครับ <laughs> เออแล้วก็พวกติดสุขภัณฑ์อีกติดสุขภัณฑ์ให้ห้องละพันห้านะครับ ติดชักโครกติดอ่างติดฝักบัวติดอะไรอ่ะให้ห้องละพันห้าสองห้องก็สามพันนะครับ หมดละมั้งแล้วก็ติดพวกปั๊มนุ่งปั๊มน้ำก็พันห้าเหมือนกันนะครับ ติดปั๊มน้ำติดอะไรพวกเนี้ยก็พันห้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกเดินท่อเหรอเดินท่อก็ พวกจำพวกเจิมอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะประมาณหลังหนึ่งน่าจะประมาณห้าหกพันนะน่าจะได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับก็ในส่วนค่าแรงแต่ละอย่างนะครับที่ผมจ้างไปก็สรุปประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าใครมาถามในไลน์เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ให้ดูเลยนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นสี่แล้วนะนะครับเรียนวันที่หกถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้นะครับก็เรียนห้าวันนะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับเป็นการสอนสดนะนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะครับใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับเรียน วันที่หกนะครับเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับก็เป็นเวลาห้าวันนะครับก็สอนทุกเทคนิคนะนะครับสอนตั้งแต่เริ่มหาที่ดินนะครับคำนวณราคาต้นทุนต่างๆแล้วก็วิธีการขายวิธีการสร้างนะครับ ก็สอนตั้งแต่เริ่มหาที่ดินยันขายได้นะครับแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับมีอะไรโทรมาสอบถามกันโดยตรงเลยแหละผมคุยเองนะครับ Line ถามโทรถามได้เลยนะครับสนใจสมัครก็ทัก Line มาเลยนะครับ